วันนี้อากาศดีครับผมนะ เอาต้นไม้สวยๆมาฝากครับนี่ มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผมนะในกระถางหกนิ้วครับราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เริ่มด้วยต้นแรกต้นนี้ครับราศีเมษครับผมนะสีสวยฟอร์มสวยครับน้องพร้อมที่จะโตแหมใบพุ่งทะยานเลยทีเดียวครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับสิบกระถางแถมหนึ่งกระถางครับผมนะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมนี่ต้นนี้ราศีเมษครับผม ต้นนี้บางกอกครับบางกอกนะฮะยิ่งเข้าสียิ่งแดงครับ บางกอกสวยๆครับผมแหมมีใบกายมาใบนะที่จริงใบกายแบบนี้ต้องเด็ดทิ้งนะฮะนะอย่าให้ใบมันยาวครับน้องกำลังเข้าสีเป็นสีแดงครับผมนะยิ่งหน้าหนาวนี่ยิ่งแดงครับใครได้ไปตอนนี้นี่เลี้ยงชมหน้าหนาวได้เลยครับผมนะเพราะสีเขาจะเข้มขึ้นเรื่อยๆครับ ไม้สวยๆแบบนี้บางกอกครับผม ดูต้นต่อไปครับ ต้นนี้สีสง่าครับสีสง่านี่จะกัดสีเป็นสีเหลืองนะครับผมนี่ต้นนี้ใครได้ไปเป็นฟอร์มพุ่มเลยทีเดียวสีสง่าครับผมนะนี่อยากมีราศีก็ต้องเอาสีสง่าไปครับ สวยๆแบบนี้ครับสำหรับสีสง่าครับผม ต้นนี้มีนามว่าดอยปุยครับแหมดอยปุยต้นนี้มาเป็นคู่ด้วยนะฮะ นี่เป็นสองกิ่งเลยทีเดียวครับผมนะได้สองช่อไปเลยดอยปุยครับน้องกำลังสวยนะกัดสีจะเข้าเป็นสีเหลืองครับผมสำหรับดอยปุยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นนี้ฟอร์มสวยมากนะครับผมนะสำหรับหิมะรันแดงครับนี่หิมะรันแดงคุณได้ฟอร์มพุ่มไปเลยทีเดียวครับใครที่ชอบไม้ด่างครับใบด่างสวยๆแบบนี้ครับสำหรับหิมะรันแดงครับผมนะมีหลายกิ่งหลายช่อเลยทีเดียวแล้วน้องเป็นไม้โตไวนะฮะหิมะรันแดงครับผม เขาแกะทองคำโบราณครับมาแล้วครับสำหรับเขาแกะทองคำโบราณนะฮะเข้าสีจะเป็นสีเหลืองครับผมนี่น้องทะยานสองกิ่งเลยทีเดียวว้าวทำไมมันสวยขนาดนี้ครับที่จริงมันต้องขายหนึ่งร้อยแปดสิบให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบจัดไปครับผมนะสำหรับเขาแกะโบราณครับผมนะนี่เขาโค้งงอแบบนี้ครับผม นี่เขาใหญ่นะฮะเป็นเขาแกะสวยๆเอาไปเลยครับ และต้นนี้มีชื่อว่าเนปาลครับผมนะเนปาลเนี่ยลายใบสวยมากนะฮะดูฮะเส้นเนี่ยเส้นแดงครับผมนะแล้วสีครับเป็นสีเหลืองนะแต่ว่าขอบนี่ลายเส้นสีแดงครับ ใครได้ไปนี่สวยงามครับผมนะกัดสีแดงเหลืองครับโอ้อะไรจะสวยขนาดนี้ครับเส้นสีแดงฮะ เนปาลครับผม ต้นนี้ไม้ใบยาวสวยครับผมนะกาเหว่าลายครับกาเหว่าลายเนี่ยออกแดดได้นะครับปกตินี้เขาจะเป็นไม้แดดครับสำหรับกาเหว่าลายฮะ นี่วันนี้เอามาให้แล้วนะครับเบอร์โทรครับผมศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ใครอยากได้ต้นไหนก็แจ้งมาได้อ่ะต้นต่อไปกันเลยทีเดียวครับ หวยจะออกแล้วนะครับผมนะฮะต้นนี้รวยทรัพย์กันแล้วยังครับนะหาเลขเด็ดได้ยังเอาเลขที่ออกครับผมนะหนึ่งห้าศูนย์ครับ <laughs> อ๋อต้นไม้ครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับรวยทรัพย์ใบใหญ่ๆนะฮะออกสีแดงครับผม นี่ใครชอบรวยทรัพย์ก็เอาไปได้เลยครับผม นะต้นต่อมาครับ แล้วนางเอกของเราวันนี้ครับต้นนี้เปี่ยมสุขครับนะสวยๆแบบนี้ครับเข้าสีเป็นสีชมพูเลยทีเดียวใบสวยครับเป็นใบกลมใบใหญ่เลยทีเดียวครับผมนะใครชอบใบใหญ่ๆครับเปี่ยมสุขครับผมนะนี่สุขใจกันทั้งบ้านครับสนใจต้นไหนก็โทรมาครับผมนะศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับไม้สวยๆแบบนี้รอคุณอยู่นะจ๊ะ นี่เห็นไหมพี่น้องครับนะวันนี้เตรียมไม้สวยไม้งามมาให้กันเพียบเลยครับตีจุมอ่อนก็มาครับผมนะใครชอบต้นไหนก็แจ้งนายหัวมาได้เลยครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม